ไอ้โรคจิตเนี่ยนะครับไปลวนลาม เด็กหญิงนะครับอายุแค่ประมาณ12 ขวบเท่านั้นน่ะคือแบบว่าเฮ้ยอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
มีผู้คนแบบกำลังซื้อของกันอยู่เยอะแยะนะมันยังกล้าเลยอ่ะคุณผู้ชมครับแล้วสุดท้ายเนี่ยตำรวจจับตัวได้คือตอนที่แม่เด็กเนี่ยเห็นไอ้เจ้าตัวไอ้โรคจิตคนนี้เนี่ยไปดูกันครับว่าเขาสั่งสอนชุดใหญ่ยังไงครับ
ว่าได้บอกมันว่ากูโดนลูบขาแล้วมันก็บอกกูก็โดนเหมือนกัน
สองรอบแล้ว
มันรูปเลยฮะ
มึงอะ รอบแล้ว
สักที
สักทีไหมมึงเถียงจังเลยกูเนี่ยเป็นแม่กูเนี่ยเป็นแม่ มึงทำกับลูกกูแบบนี้ได้เหรอกูเลี้ยงลูกมา มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
แต่ช่างมัน
ถามว่าเป็นคนจังหวัดอะไรยังไม่บอก
เหมือนแต่
โดนไหมโดนไหม
ใครว่า
ไม่ใช่รอบแรกนะหลายรอบสองรอบแล้ว
มึงรู้จักกูน้อยไปแล้วพัวนะตบหัวไป2 ทีถีบอีก1 ทีครับ แม่เด็กยั้วไงที่มาลูบขาลูกสาวเขาเนี่ยจังหวะเนี้ย ตำรวจก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะแต่ ก็ตอนแรกก็ไม่ทันได้ระวังอะนะ ก็ไม่คิดว่าแม่เด็กจะเข้าไป เหมือนทำร้ายตัวของไอ้โรคจิตคนนี้ แต่ตำรวจก็คงปล่อยแหละก็คือไม่ได้อะไรมากมายก็แค่ตบหัวอะไรแบบนี้กัน แม่เด็กบอกว่านี่ตอนที่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยโดนลูบขาอยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยรีบวิ่งตามมันเลยนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับตัวได้ ช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา พอตำรวจไปรับตัวของไอ้โรคจิตมาเนี่ยมันไม่ยอมบอกชื่อนามสกุลด้วยนะไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเลยดูทรงแล้วน่าจะเมามา แม่กับพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยบอกว่า มันลวนลามลูกสาวฉัน เนี่ยมันลูบขาในร้านสะดวกซื้อนะ อยู่แถวย่านปากเกร็ดแล้วก็วิ่งไปซ่อนตัวอยู่ที่ลานจอดรถของร้านนวดที่อยู่ใกล้ๆกัน ทีนี้ครับญาติของเด็กก็ไล่ตามไป กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ว่าก่อนจะมีรปภ.ของร้านนวดช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ แล้วก็แจ้งตำรวจมาควบคุมตัวไปนี่แหละครับเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหม ญาติของน้องฟ้าเนี่ยก็พยายามจะวิ่งตามกัน ตำรวจเอาตัวไปตรวจฉี่ไม่ม่วงนะครับแต่น่าจะเมาแหละนะ ก็ตัวของไอ้โรคจิตคนนี้ไม่ยอมตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ทีนี้ครับพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยบอกว่า วันนั้นมีเด็กวิ่งมาบอกว่ามีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วก็เลยวิ่งออกมาดู เห็น น้องกำลังวิ่งไล่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ก็เลยวิ่งตามไป พอจับตัวได้ก็ แจ้งตำรวจมาคุมตัวไปทันที พอถามนะครับ ว่ามาลูบขาลูกสาวกูทำไมมันก็ไม่ตอบ แถมท้านะบอกว่าเอ้ยไม่ได้ทำหรอก ถ้าแน่จริงลองไปเปิดกล้องวงจรปิดดูสิ นี่ท้าตำรวจด้วยนะเนี่ย ขณะที่ตัวของเด็กเองยืนยันบอกว่าเดินสวนกับคนร้ายแล้วเขาก็เอามือมาลูบขาหนู คือสำหรับน้องฟ้าเพิ่งโดนเป็นครั้งแรก ก็ไปเล่าให้เพื่อนที่มาด้วยกันฟัง เพื่อนดันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
เคยโดนมาแล้ว
อืม
นี่รอบที่2ที่3แล้วนะ คือตอนนั้นเนี่ยน้องบอกว่าจำหน้ามันได้ชัดเจนเลยก็เลยรีบไปฟ้องแม่ครับ
เจอเขายืนซื้อของอยู่ค่ะ แล้วนี้พวกหนูก็เลยเดินผ่านเขาแล้วเขาก็เหมือนเอื้อมมือมาลูบที่ต้นขาพวกหนูค่ะ
อืม คือเขายืนอยู่ของเขา
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็เดินไปข้างเขามันเป็นเชลฟ์ตรงไหนอะลูก
มันเป็นโซนพวกขนมอะค่ะ
โซนขนมคือเขาก็ยืนเลือกขนมก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็ไปเลือกข้างเขา
ใช่ค่ะ
เขาก็พยายามที่จะลูบต้นขาของหนู
ใช่ค่ะ
แล้วหนูด้วยไหม ของหนูด้วยทั้งคู่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้แม่ของเด็กทั้งสองคนก็พาลูกสาวไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ชี้ตัวไอ้โรคจิตคนนี้ แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจทั้งสิ้นเลยนะ และตำรวจจะพยายามให้พิมพ์ลายนิ้วมือมันก็ทำเป็นมือหงิกเฉยเลยอ่ะ พิการขึ้นมาซะอย่างนั้นนะ ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไปตรวจก่อนว่าพิการจริงหรือเปล่าจู่ๆทำไมอยู่มือหงิกขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีธัญญาด้วยดูซิมีอาการทางประสาทหรือเปล่าเพราะว่าพูดจาวกไปวนมาอยู่ตลอดเวลา แม่เด็กนะครับบอกว่าครอบครัวของเราสองครอบครัวเนี่ยสนิทกันมากปกติก็จะให้ลูกสาวไปนอนที่บ้านกันและกันอยู่แล้ววันเกิดเหตุพอรู้ข่าวเนี่ยตกใจจนตัวสั่นเลยไม่คิดว่าลูกจะถูกไอ้โรคจิตมันลวนลามลูบขาในร้านสะดวกซื้อทั้งที่มีลูกค้าเดินซื้อของอยู่ในร้านเยอะด้วยนะ แล้วก็จะยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุดเลยครับเพราะว่ามันทำมาแล้วหลายรอบไงใช่ป่ะคือน้องคนหนึ่งบอกว่าเพิ่งโดนครั้งแรกแต่อีกคนหนึ่งบอกว่าโดนมา 2-3 ครั้งแล้วเบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไอ้โรคจิตคนนี้ แล้วก็บอกว่าอ่ะยังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันทั้งสิ้นเลยไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนกำลังจะประสานญาตินะครับยังประสานไม่ได้ ก็เดี๋ยวเอาตัวไปตรวจร่างกายก่อนแล้วก็ที่ท้าบอกว่าให้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูใช่ป่ะพวกร้านสะดวกซื้อเขามีกล้องอยู่แล้วอ่ะเขามีกล้องอยู่แล้วอ่ะถ้ามันมีหลักฐานชี้ชัดเนี่ยก็คือมัดตัวก็จะได้ดิ้นไม่หลุดเลยนะ
อืม หื่นนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งนะคะคุมตัวเองไม่ได้นะคะต้องหาหมอค่ะ